วันนี้นะคะเราก็จะพามาที่วัดอาหงค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูกันสักครู่
สวนกัน
ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น ปู่นาโคนาคราชค่ะ ก็สามารถที่จะมาไหว้สักการะปู่ได้เลยค่ะ จุดธูป9ดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นโพต้นโพไหมถือว่าต้นอะไรอันนี้ไม่ใช่ กำลังออกดอกเลย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นปู่ศรีสุโธค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นวังปู่พญานาคค่ะ100 เมตร จากตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามด้านโน้นนะคะก็จะเป็นประเทศลาวที่เราเห็นก็จะมีเจดีย์ที่อยู่บนก้อนหินใหญ่ นี่ค่ะฝั่งโน้นก็คือประเทศลาวค่ะ
ยืนชมแล้วก็เดินไป
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเทพธิดาแห่งลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ จุดธูป7ดอกนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้ากันนะคะว่ามีอะไร นี่ ที่วัดอาหงนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นสะดือแห่งแม่น้ำโขงน้ำก็จะไหลวน ไม่รู้ว่ามีใครเห็นหรือเปล่านะคะนู่นจะมี พายเรือแล้วก็หาปลาอยู่ด้านตรงกลางเลยอะค่ะ เดี๋ยว เราเดินกันต่อ เดินกันต่อไป แม่น้ำโขงตอนนี้ลดลงเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสัก ช่วง ต้นเดือนที่ผ่านมาน้ำท่วม ล้นขึ้นมาด้านนี้เลยแต่พอน้ำลดแล้วคือลดลงไปเยอะค่ะ ตรงนี้เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนะคะก็จะเป็นจุดที่น้ำไหลวน น้ำไหลเชี่ยวเหมือนกันนะคะด้านนี้ นี่ค่ะบรรยากาศภายในวัดอาฮงศิลาวาสนะคะ วันนี้มีการทอดกฐินทำบุญที่วัดอาฮงศิลาวาสนะคะ เขาก็จะมีการจุดบั้งไฟหรือว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเรียกว่าตะไลหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญโดยการที่จะไปบูชาแล้วก็จุดเองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปไหว้พระนะคะ พระพุทธชินราช นี่ค่ะ ด้านบนเลย เดี๋ยวเดินขึ้นไปไหว้พระกันค่ะ ถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกบัวตูมบัวบาน แล้วก็จะมีใบบัว พ่อแม่และก็พี่สาวเรากำลังไหว้พระกันเลยค่ะ ตอนนี้พระพุทธชินราชนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพญาสุวรรณนาคราชค่ะ เจ้าแห่งน้ำโขง หลังจากที่มาทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ เราว่าจะไปดูตลาดไทยลาว ตลาดเช้า หลังจากที่ไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินตลาดกันต่อ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป